สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ U2T ท่าศาลานะคะ วันนี้เราอยู่ที่ถนนต้นกำเนิดโคมตุงของตำบลท่าศาลานะคะ เราจะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาความสำคัญของโคมตุงของตำบลท่าศาลานะคะ ซึ่งคนที่เล่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนักปราชญ์ชุมชน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโคมตุง พ่อครูจำนงนะคะ เดี๋ยวเชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับพ่อครูจำนงนะคะ นักปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโคมและตุงของตำบลท่าศาลานะคะ ขอกราบสวัสดีพ่อครูจำนงกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สิ่งสำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับโคมและตุงเนาะ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่าประวัติความเป็นมาว่าโคมและตุงมีตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เป็นมายังไงบ้างเอ่ย
อ๋อสำหรับโคมนะครับที่ที่ก่อนที่จะมาเป็นโคมเป็นตุงนี่บ้านเราเป็นคนเมืองนะชาวพุทธเนาะคลุกคลีอยู่กับวัดวาอารามอยู่แล้วศาสนาอยู่แล้วเนาะแถวหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นจะมีวัสดุมีมีไม้ไผ่มีอย่างเงี้ยเพิ่นก็ลองทำดูไงดูเจ้าบางทีเพิ่นมาเทศเพิ่นนี่มามีที่ดึงดูด เพิ่นก็เลยอยากคือคนเฒ่าแก่ลองทำอย่างมารอแล้วก็เอามาตั้งที่วัดแล้วก็มาติดแบบคล้ายว่าพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วก็เพิ่นก็ทำโคมขึ้นมาแล้วทำเป็นโคมพัดโคมหมุนนี่นะ
อืม ค่ะ
ที่มันหมุนได้แต่ใช้ใช้เทียนไขจุดเอา
อื ม อืม
นะครับทำขึ้นมาเหมือนเนี้ยฮะอย่างเนี้ยที่มันหมุนได้ไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยเขาทำโคมขึ้นมาเนี่ยเขาทำขึ้นมาแล้วข้างในเนี่ยเราไอ้ทำเขาจะติดแบบแบบนี้มันจะเป็นจะเป็นสิบสองราศีหรือว่าเป็นพุทธประวัติ
อืม
แต่ก่อนเพื่อนเอาตั้งวิหารเพื่อนก็จะได้อธิบายตรงนี้ว่าเออตรงเนี้ยพุทธประวัติความเป็นมาเป็นในอย่างใด
อืม ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโคมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตุงล่ะคะ
และตรงนี้ก็ตรงนี้สมัยก่อนที่เขาจะมีตุงชัยนะชัยยะนะตุงมันมีหลายอย่างถ้าสมมติว่าเราตายไปเนี่ยเราก็เกาะชายตุงขึ้นบนสวงสวรรค์อันนี้ความเชื่อของ
อืมเป็นความเชื่ออืม
ของพุทธศาสนาเขามีนะโคมที่ตรงนี้มาแล้วก็ประยุกต์ขึ้นมาเป็นโคมแขวนโคมประดับก็เหมือนตุงนั่นแหละต้องแขวนไว้ที่สูงประดับไฟใส่ผางประทีป
อืม อา
จุดประทีปใส่ข้างในและคือให้สูงไว้ความเชื่อของบรรพบุรุษของคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเพิ่นเชื่อถือว่าแสงไฟเนี่ยสามารถจะส่องสว่างนำทางเราไปสู่ความสำเร็จแทรกไปในถึง คำสอนด้วย
อืมแล้วก็วิถีชีวิตชุมชนด้วย
นะจะธรรมะด้วยนะ นะวิถีชุมชนทุกวันนี้นะเมื่อก่อนนี่ใช้เฉพาะวัดเนาะวัดจะมีงานสงกรานต์ประเพณีทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้เลยตกแต่งวัดวาอารามมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทางทางหน่วยงานราชการเข้ามาปุ๊บก็พัฒนาต่อยอดมีนักศึกษามีอะไรเข้ามาแล้วก็ไอเดียนักศึกษาที่ออกแบบมามาแล้วก็เข้ามาชุมชนมาอบรมแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆแล้วก็ทำให้สินค้าเราต่อยอดขึ้นมาทำให้มีอาชีพเข้าไปสู่โอท็อป
ชนอ่าสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยขายต่างประเทศได้ด้วยเนาะ
เนี่ยถ้า ใช่ ใช่มีประวัติว่าอันนี้จะใช้งานยังไงตุงเนี่ยเอาไปประดับยังไงเดี๋ยวนี้โรงแรมสถานที่ท่องเที่ยว
ก็ใช้โคมและตุงประดับหมดเลย
รีสอร์ท หมดทั่วประเทศเลยนะไม่ใช่เฉพาะแปดจังหวัดภาคเหนือเดี๋ยวนี้ของของทางเหนือเนี่ยไปทั่วไปถึงต่างประเทศ
ใช่ ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ไปฟังประวัติศาสตร์ความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องโคมตุงจากพ่อครูจำนงมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เราได้ฟังว่าโคมตุงเนี่ยมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของชุมชนมายังไงตั้งแต่สมัยอดีตนะคะต่อมาอยากจะมาฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากพ่อครูจำนงนะคะว่าความสำคัญของโคมตุงเนี่ยทำยังไงให้มันเป็นจุดเด่นจุดขายของท่าศาลาขึ้นมาได้นะคะ
ครับสมัยก่อนนี่ตำบลท่าศาลานะครับยังยังไม่มีโคมเนาะคือพระอุ้มอุ้ยเขาทำมาอยู่แล้วก็ริเริ่มไงริเริ่มปุ๊บพอทำขึ้นมาปุ๊บทางพ่อลงพ่อหลวงนะคล้ายว่า สามสี่หมู่บ้านประชุมกันนะแล้วก็กระจายว่าใครทำเป็นไหมไปสอนกันใครจะทำบ้างอะไรก็มาชุมนุมที่วัดแล้วก็ทำกันนะอบตเข้ามาก็มีการส่งเสริมส่งเสริมว่าเออตรงเนี้ยน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ประจำตำบลนะตำบลของท่าศาลานะหน่วยงานเขาก็สนับสนุนมีการอบรมมีงบประมาณเข้ามาเราก็
สอนต่อ
สอนต่อต่อต่อไปแล้วก็แต่ละหมู่บ้านก็มาชุมนุมกันจากสามหมู่บ้านก็เป็นห้าหมู่บ้านตั้งนั้นมาก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลท่าศาลาแล้วก็มาประยุกต์มาพัฒนาไอเดียแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วมาผสมผสานกันปุ๊บผลิตภัณฑ์โคมใหม่ๆขึ้นมาจะมีโคมย่อโคมปันไส้จะมีติดผ้าไหมผ้าฝ้ายหลายรูปแบบพับไปได้
อ่า หลากหลายรูปแบบมากขึ้น ค่ะ
เทศบาลเห็นความสำคัญเขาเลยดึงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็คือเริ่มมาจากเรามีนักปราชญ์ชุมชนของเราที่ผลิตขึ้นมาอยู่แล้วแล้วเขาก็มาแลกเปลี่ยนกันภายในหมู่บ้านแล้วก็มีทีมบริหารของทั้งท้องถิ่นตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดเนี่ยที่เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้แล้วก็มาช่วยสนับสนุนพัฒนาโครงการของเรา
ครับครับ ครับครับ ใช่ ครับ ครับ ครับผม
ค่ะเราลองมาฟังว่าการเข้ามาของ U2T ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เข้ามาช่วยอะไรกับชุมชนตำบลท่าศาลาบ้างนะคะ
เออทางทาง U2T เขามาเขาก็มาสนับสนุนในด้านการตลาดด้วยไงเขาก็มาถ่ายทำมีไอเดียมีมาแนะแนวทางให้อะไรให้นะแล้วก็ออกแบบให้ด้วยอะไรด้วยเขาออกแบบให้พ่อครูทำเราก็ทำเสนอเข้าไปก็เห็นดีเห็นชอบเขาว่าเออสวยงามมากก็เลยอยากให้ต่อยอดไป
ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์การช่วยประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับและแต่แต่อย่าลืมว่า คือหนึ่งอย่าลืมรากเหง้าของเรา
อืม
ที่เรามีอยู่เอาดึงขึ้นมาผสมผสานด้วยนะอย่าให้มันหายไม่ใช่ว่ามีของใหม่อย่างน้อยๆก็ต้องมีของเก่าเข้าผสมไปหน่อย่
อืม ของเดิมผสมของใหม ค่ะ
เออเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันจะเป็นเป็นของฝากของที่ระลึกของตำบลท่าศาลาของเรา
และขายได้จริงด้วยแล้วก็ไปได้ทั่วโลกด้วย
ขายได้จริงด้วยไปได้ทั่วโลกด้วย
แล้วก็เรื่อง U2T จากมชนะคะ
ครับ
พ่อครูมีความคาดหวังอะไรบ้างที่อยากจะให้ทางมชเข้ามาช่วยเหลือทางชุมชน
ที่จริงที่จริงมชเนี่ยผมไปในหอศิลป์เนี่ยไปจัดงานตลอดเมื่อก่อนนี้จัดงานประจำเลยนะที่หอศิลป์อยากให้ที่น้องๆที่เขามาถ่ายทำจบแล้วหรือไม่จบถ้ามาถ่ายทำต่อยอดให้ประชาสัมพันธ์เราอย่าให้มันสูญหายอย่าไปเอาพวกรีสอร์ทน้ำตกไปมากมาย
อืม
เอาศิลปะวัฒนธรรมลายฝาผนังบ้างอะไรอย่างลายฝาผนังวัดประโคกหลวงเนี่ย
อืม
มัน กี่พันปีไม่รู้ที่เขาสร้างมาแล้วก็พานักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นคือหนึ่งให้ต่อยอดให้ประชาสัมพันธ์ในด้านการตลาดด้วยถ้าอะไรเข้ามาเนี่ย เข้ามาที่ศูนย์ในท่าศาลาก็ได้นะฮะศูนย์จำหน่ายสินค้าประจำตำบล
ก็คือ ค่ะ
นะ
ก็อยากจะให้เป็นการเก็บองค์ความรู้ต่างๆเอาไว้แล้วก็เอาไปนำเสนอในพิพิธภัณฑ์หรือว่าเผยแพร่สู่สาธารณชนให้ได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งดีงามมีคุณค่าของเราเนาะ
ใช่ องค์ความรู้เนี่ย ครับ ครับครับ ครับครับผมแน่เป็นสิ่งที่ดีมากๆ
จากการพูดคุยกับพ่อครูนะคะ หลังจากที่เราได้ฟังประวัติความเป็นมาของเรื่องโคมตุงนะคะ แล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมของ U2T จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยากทราบว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะสนับสนุนอยากจะซื้อโคมตุงเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ทุกท่านที่อยากจะได้โคมได้ตุงก็ คือหนึ่งในด้านการตลาดก็มา มาทางสายงานของตำบลท่าศาลาได้เลยมาติดต่อท่านนายกหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางทางท่าศาลานะฮะเขาก็จะแนะนำให้มาชุมชนแต่ละหมู่บ้านที่ที่ชาวบ้านผลิตอยู่นะฮะ ตอนนี้ทางตำบลท่าศาลายังยังไม่มีศูนย์สินค้าประจำตำบลกำลังสร้างอยู่นะฮะ อีกหน่อยก็จะมีสินค้าจะไปรวมที่จุดนั้นเลยนักท่องเที่ยวก็จะไปลงที่เทศบาลท่าศาลาโดยตรงเลยแหล่งเรียนรู้ก็ทางเทศบาลก็จะได้นำเข้ามามาถึงจุดที่ผลิตสินค้าผลิตโคมไฟนะฮะได้มาดูวิธีการผลิตการทำโคมไฟตุงชัยล้านนาของเรานะฮะอันนี้เป็นประเด็นหลักๆเลยด้วย
ค่ะก็คือช่องทางสำคัญในการจะติดต่อมาซื้อของโคมตุงของเราก็คือผ่านทางเทศบาลตำบลท่าศาลาได้เลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อทาง
ค่ะ นะครับผม
Facebook หรือว่าทางโทรศัพท์ของเทศบาลตำบลท่าศาลาได้เลยค่ะ
อ่า ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากเลยเนาะที่ว่าตำบลท่าศาลาของเรามีองค์ความรู้ที่มีคุณค่า แล้วตอนนี้มีการต่อยอดส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่ให้สืบสานกันต่อไปและสามารถผลิตเป็นสินค้าที่ขายได้จริงใช้ได้จริง
ครับครับ ครับ
แล้วก็แผ่ตลาดไปทั่วโลกด้วยนะคะแล้วก็สำหรับตอนหน้าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไร
ครับใช่ ใช่ครับครับ
อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ